สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราหยุดไปถึง 1 สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้พักผ่อนแล้วก็เคลียร์งานของตัวเองใช่ไหมคะ นักเรียนเคลียร์งานของตัวเองเรียบร้อยหรือยังเอ่ยสำหรับข้อสอบนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้ส่งไปให้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆคะ EP นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยอยู่นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมดกี่โรคนะคะ มาดูกันเลยค่ะ หนึ่งก็คือโรคอหิวาตกโรคนะคะ 2โรคฉี่หนู 3โรคมือเท้าปากนะคะ 4วัณโรคนะคะ ซึ่ง EP นี้เราจะเรียนด้วยกันถึง4วันโรคด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะครูยี่ก็มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นตำนานนะคะของโรคระบาดแห่งสยามนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
ตัวเลขคนตายนับหมื่นคนฝังเผาไม่ทันจนศพก่ายกองตามพื้น และบางบ้านแอบทิ้งน้ำทำให้เกิดความหวาดหวั่นไปทั้งเมือง แม้แต่พระสงฆ์ยังทิ้งวัด เป็นเรื่องเล่าคราวเกิดไข้ป่วงใหญ่หรืออหิวาตกโรค ระบาดในพระนครปี 2363 สมัยรัชกาลที่ 2 เรียกกันว่าโรคหา โดยยังเป็นเรื่องเล่าถึงแร้งวัดสระเกศ เนื่องจากเป็นวัดที่อยู่ใกล้ประตูเมืองชั้นในทำให้มีศพหามออกมาวางอย่างมาก ตามธรรมเนียมเผาศพนอกเมือง แต่เมื่อไม่อาจประกอบพิธีศพได้ทัน แร้งนับพันจึงมาชุมนุม
คำว่าแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์นะ แล้วก็จะมีที่ผู้ใหญ่เขาพูดมาหรือว่า พระที่แก่ๆเขาก็จะบอกว่า ส่วนมากก็คือเกิดจากว่า เราแบ่งเป็นชั้นกำแพงเมืองข้างใน ด้านในที่มีคนตายเขาก็จะเอาออกมาทิ้งไว้ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ที่สุด และมีการสวดศพเขามาทิ้ง เยอะๆแล้วจนโรคระบาดอ่ะ มีโรคระบาดอยู่ปีหนึ่งเขาก็จะเอามาทิ้งเยอะมากแร้งก็จะมีมากินศพ
มันมีวังไง มีวังแล้วคนตายอ่ะแล้วเขาก็หามออกมา เขาก็เรียกประตูผีหามออกมา มีโรคอ่ะมีคนเข้ามาตายเยอะก็ หามออกมาก็เรียกประตูผี
แล้วเจอวัดสระเกศก็คืออยู่ใกล้สุดใช่ไหม
จันสเกตก็อยู่ไอ้แรงเนี่ย
บันทึกโรคระบาดสมัยรัชกาลที่ 2 ระบุว่าตรงกับการระบาดทั่วโลกนานถึง 6 ปี ไปไกลถึงยุโรปอเมริกา สันนิษฐานว่าเริ่มจากเบงกอลหรืออินเดีย แล้วเข้าสู่สยามผ่านทางปีนังและหัวเมืองตะวันตก เนื่องจากส่งสินค้ามาทางบกและทางทะเล หากในสยามมีเรื่องเล่าถึงการระบาดของอหิวาหรือโรคห่าอีกไม่น้อยกว่า 5 ครั้ง จนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ฝังใจผู้คน ดังมีภาพจิตรกรรมบนแผ่นไม้ศาลาการเปรียญวัดท่าข้ามเขตบางขุนเทียน เป็นรูปศพลอยน้ำ มีอีกาและฝูงปลามากัดกิน คาดว่าเป็นภาพชาวจีนไว้ผมเปียแบบแมนจู และการระบาดครั้งใหญ่จนผู้คนย้ายเมืองหนี ย้อนไปได้ถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้งพระเจ้าอู่ทองครองราชย์ได้ 6 ปี ต้องย้ายจากอู่ทองมายังกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่อีก 3 ปีต่อมาจะระบาดในกรุงศรีตามพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
เราก็คงจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าอู่ทองที่บอกว่าต้องย้ายเมืองมาเลย เพราะว่าเกิดโรคห่าระบาดใหญ่ ทำให้คนต้องยกย้ายกันเข้ามานะครับและพระองค์ท่านนั้นก็นำทั้งคนนำทั้งสิ่งซึ่งเคยอยู่ในเมืองอู่ทองเก่านั้นยักย้ายมาอยู่ในเมืองใหม่ แต่เมืองใหม่ก็คงจะยังสร้างไม่เสร็จ ก็ต้องมีการสร้างเวียง เป็นที่รองรับอยู่กันชั่วคราวกันไปก่อน แล้วเราก็มาเรียกกันว่าเวียงเหล็ก ซึ่งบางคนก็สันนิษฐานว่าคงไม่ได้เป็นเวียงเหล็กหรอก แต่ว่าคนในสมัยนั้นภาษาหลวงก็คือภาษาทางอยุธยาสุพรรณบุรี ดีไม่ดีคำว่าเหล็กที่บันทึกตรงนั้นน่ะอาจจะเป็นการเทียบจากคำว่าเล็ก ก็คือเวียงเล็ก อยู่กันก่อน แล้วพอเวียงใหญ่หรือว่าวังหลวงสร้างเสร็จถึงจะย้ายครับอยู่ที่เวียงใหญ่หรือวังหลวงตรงนั้น
อหิวาตกโรคที่ระบาดอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 2 ฆ่าชีวิตคนไปหลักหมื่นนะคะ ก็เป็นที่มาของพระราชพิธีอาพาธพินาศค่ะ ที่ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยให้ช่วยยับยั้งและเป็นการปลุกปลอบใจราษฎรนะคะ ก็มีบันทึกว่ามีการยิงปืนใหญ่ตลอดคืน และอัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมสารีริกธาตุออกมาแห่รอบเมืองค่ะ จดหมายเหตุกล่าวถึงการยิงปืนใหญ่ข้ามคืน อัญเชิญพระแก้วและพระบรมธาตุให้พระราชาคณะนำขบวนแห่โปรยทรายประพรมน้ำพระปริตทั้งทางบกทางเรือ ประกาศห้ามฆ่าสัตว์และให้อยู่แต่ในบ้านเรือน ระบาดหนักนาน 2 สัปดาห์จนถึงวันเสาร์แรม 7 ค่ำเดือน 7 จึงค่อยๆสงบลง และไข้นั้นก็ลามต่อไปยังฝ่ายเหนือ แต่ถึงที่ใดไม่ปรากฏ หากคราวเดียวกันยังเกิดการชำระบทสวดมนต์มาใช้ในพิธีอาตานาติยสูตร สอดคล้องกับความเชื่อครั้งพุทธกาลว่ามีโรคระบาดที่นครเวสาลี และสิ้นไปหลังพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึง ตรัสบทรัตนสูตร และให้พระอานนท์ทำพระปริตขึ้นในคราวนั้น เกิดฝนตกชะล้างแผ่นดิน
การที่มีโรคระบาดครั้งนี้ เรียกกันว่าเราก็ไม่มีวิทยาการอื่นๆใดๆนอกจากการใช้พุทธคุณสวดมนต์กันไป แล้วก็จากการที่ว่าต่างคนต่างสวดต่างคนต่างสวดไม่ได้เป็นระบบ ก็ได้รับอานิสงส์จากโรคระบาดครั้งนี้อย่างนึงก็คือมีการชำระบทสวดใหม่ แล้วก็อย่างที่บอกครับอาตานาติยสูตรในการที่ทำให้เกิดความเข้มขลังในการไล่โรคภัยทั้งหลายก็มีการประมวลขึ้นมาอย่างเข้มแข็งในช่วงนี้ รวมทั้งมีการจัดลำดับในการสวดได้ว่าจะจัดบทอย่างไรถ้าใช้ในกรณีของการสวดเพื่อที่อวยชัยให้พรและทำให้โรคภัยหายไปครับ
ในอดีตระหว่างปี 2462 ถึง 2505 มีโรคระบาดในไทย ผู้คนเสียชีวิตในเวลาอันสั้นจาก 3 โรค ทั้งอหิวาตกโรค ไข้ทรพิษ และกาฬโรค ระยะ 42 ปีมีผู้ป่วย 150,000 คน และเสียชีวิตไม่น้อยกว่า 60,000 คน เนื่องจากยังไม่มีวัคซีนป้องกัน และขาดความรู้ด้านสาธารณสุข จนเมื่อวิวัฒนาการทางการแพทย์เจริญขึ้น การควบคุมโรคจึงสำเร็จ หากยังเหลือร่องรอยความร้ายแรงของโรคระบาดเตือนผู้คน และแสดงถึงสังคมโลกที่เชื่อมต่อกันมาแต่อดีต น้ำอ้อยจำจิตไทย PBS รายงาน
เป็นยังไงคะหลังจากที่ดูมาแล้วตำนานแห่งโรคระบาดของสยามคือโรคอะไรคะก็คือโรคอหิวาตกโรคนั่นเองใช่ไหมคะ ช่วงนั้นถือว่าเป็นโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะมีผู้คนล้มตายมากมายเลยนะคะไหนเรามาดูกันสิว่าสาเหตุของโรคเนี้ยเกิดจากอะไรเราจะมีอาการเป็นยังไงถ้าเกิดเป็นโรคนี้แล้วก็จะมีวิธีป้องกันและรักษายังไงนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สาเหตุของโรคนะคะสาเหตุนะคะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า วิบริโอคอเลเล่นะคะอยู่ในอุจจาระหรืออาเจียนของผู้ป่วยนั่นเองนะคะ เรามาดูการติดต่อนะคะ ติดต่อได้โดยการรับประทานอาหารแล้วก็น้ำดื่มที่มีเชื้อแบคทีเรียตัวเมื่อกี้เลยค่ะ เรามาดูอาการค่ะลักษณะอาการนะคะเขาก็จะปวดท้องท้องเสียแล้วก็ท้องร่วงนะคะวันละหลายๆครั้งนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วยังถ่ายอุจจาระเหลวคล้ายกับน้ำซาวข้าวนักเรียนรู้จักน้ำซาวข้าวไหมน้ำซาวข้าวก็คือน้ำที่เอาไปแช่ข้าวนั่นแหละค่ะข้าวเหนียวก่อนที่เราจะไปนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำมันจะมีลักษณะเป็นขาวๆใช่ไหมคะแบบนั้นเลยแล้วก็อุจจาระเนี่ยก็จะมีกลิ่นคาวด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสูญเสียน้ำนะคะแล้วก็อ่อนเพลียนั่นเองนะคะ ชีพจรเราก็จะเต้นเบาลงจากการถ่ายอุจจาระบ่อยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองนะคะเด็กๆ เรามาดูวิธีป้องกันกันดีกว่าค่ะป้องกันนะคะหนึ่งก็คือรับประทานอาหารที่สุกนะคะและสะอาด ปราศจากแมลงวันตอมนะคะดื่มน้ำให้สะอาดนั่นเองนะคะห้ามทานอาหารที่ดิบนะคะเพราะว่าอาหารดิบเนี่ยอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียตัวนี้อยู่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนั่นเองนะคะ 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะคะแล้วก็หลังการขับถ่ายนั่นเองนะคะ 4. นะคะใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะรักษาความสะอาดเพื่อช่วยลดความเสี่ยงของโรคด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการรักษากันดีกว่าค่ะวิธีการรักษาก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยดื่มน้ำเกลือแร่สลับกับน้ำต้มสุกนะคะ ถ้าท้องเสียอย่างรุนแรงเนี่ยจะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะควรอยู่ในความดูแลของแพทย์ ต่อไปนะคะเรามาดูโรคฉี่หนูกันนะคะหรือว่าโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะ เรามาดูสาเหตุของโรคกันดีกว่านะคะก็คือเกิดจากการติดเชื้อนะคะในกลุ่มของเลปโตสไปราหรือโรคซึ่งอยู่ในปัสสาวะของสัตว์นะคะที่ติดเชื้อแล้วก็ปนอยู่ตามน้ำหรือพวกดินพวกพืชที่เปียกชื้นนั่นเองนะคะตามแหล่งที่หนูไปฉี่นะคะ เรามาดูการติดต่อกันดีกว่าค่ะ การติดต่อไปนะคะเรามาดูการติดต่อกันดีกว่าค่ะการติดต่อนะคะเชื้อจะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางรอยแผลหรือรอยขีดข่วนถ้าเรามีแผลตามร่างกายแล้วเราเดินไปย่ำดินโคลนหรือแช่น้ำที่ท่วมขังเป็นเวลานานนะคะเราก็จะได้รับการติดเชื้อ ของโรคฉี่หนูนะคะถ้าหนูไปฉี่บริเวณนั้นแล้วก็หนูตัวนั้นจะต้องมีเชื้อนะคะเราก็จะติดได้นะคะต่อไปเรามาดูอาการดีกว่านะคะเมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดนะคะประมาณ 4-14 วันนะคะจะเกิดอาการไข้สูงหนาวสั่นปวดหัวรุนแรงตาแดงปวดกล้ามเนื้อมากแล้วก็เบื่ออาหารนะคะคลื่นไส้ตับวายไตวายและอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ เรามาดูการป้องกันกันดีกว่าค่ะการป้องกันก็คือไม่สัมผัสสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคนะคะพาหะนำโรคก็คือหนูนั่นเองนะคะไม่ต้องไปสัมผัสกับหนูพวกหนูจรหนูอะไรที่วิ่งตามถนนแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งนะคะเพราะว่าเราจะทำให้เราติดเชื้อได้นะคะนอกจากนี้ก็ ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ 3. หลีกเลี่ยงการลุยน้ำลุยโคลนถ้าจำเป็นจะต้องลุยน้ำควรสวมรองเท้าบูทกันน้ำนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีบาดแผล นอกจากจะป้องกันโรคฉี่หนูแล้วนะคะ ยังป้องกันบาดพยัคฆ์หรือบาดติดเชื้อได้นะคะ การที่เราสวมรองเท้าบูทกันน้ำนะคะต่อไปก็คือหมั่นควบคุมและก็กำจัดหนูบริเวณที่อาศัยนะคะ ก็คือไล่เขาไปเลยค่ะ ไม่ให้เขามาอยู่ร่วมกับเรานะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการรักษากันนะคะ ก็คือรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะนะคะ เช่นยาเพนิซิลลินนะคะ และต้องไปพบแพทย์ นะคะ เพื่อทำการรักษาที่โรงพยาบาล และควรให้ผู้ป่วยได้รับน้ำแล้วก็เกลือแร่อย่างเพียงพอด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะครูยี่ยังมีคลิปวิดีโอนะคะ อยากจะให้นักเรียนดูนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวนะคะ ตอนความรู้เรื่องโรคฉี่หนูนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ในช่วงฤดูฝน พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมและมีน้ำขัง จะมีโรคอันตรายที่มักจะพบได้บ่อย คือโรคฉี่หนู หรือโรคเลปโตสไปโรซีส เมื่อคนเดินลุยน้ำ ย่ำโคลน ไปสัมผัสเชื้อทำให้เชื้อจะสามารถเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนัง ตามรอยแผล รอยขีดข่วน ปาก ตา และจมูก แต่ส่วนมากคนมักจะติดเชื้อโดยการกินอาหาร หรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไป หรือติดโรคโดยตรงจากการสัมผัสเชื้อในปัสสาวะสัตว์ โดยระยะฟักตัวของโรคประมาณ 1-2 สัปดาห์ หลังจากติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายคนประมาณ 1 สัปดาห์ จึงจะสามารถตรวจพบเชื้อที่ขับออกมาจากปัสสาวะ ซึ่งระยะนี้เชื้อจะเข้าไปอยู่ในไต ตับ ม้าม ระบบประสาท และตา อาการที่สำคัญคือมีไข้ ปวดศีรษะ ตาแดง ปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่อง ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการแทรกซ้อน คือตัวเหลือง ตาเหลือง ไตวาย หรืออาการทางสมองและระบบประสาท อาจทำให้อาการรุนแรงช็อกและเสียชีวิตได้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว เราจะพบโรคฉี่หนูได้มากตามจังหวัดที่ทำการปลูกข้าว เพราะบริเวณนั้นมีแหล่งน้ำขังที่อาจมีพาหะนำโรคฉี่หนูอยู่ คนที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคได้แก่ ชาวนา เกษตรกร ชาวประมง สัตวแพทย์ รวมถึงนักกีฬาทางน้ำก็สามารถติดเชื้อได้ หากในน้ำมีการปนเปื้อนเชื้อ การป้องกันให้ห่างไกลจากโรคฉี่หนูทำได้โดย ดื่มน้ำและรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ โดยความร้อน ระวังอย่าให้หนูหรือสัตว์ที่เป็นพาหะเข้าใกล้ หรือปัสสาวะใส่อาหาร หลีกเลี่ยงการลุยน้ำในพื้นที่ที่เสี่ยงที่อาจปนเปื้อนเชื้อได้ โดยเฉพาะถ้ามีแผลที่มือหรือเท้า แม้จะเป็นแผลถลอกรอยขีดข่วน ถ้าไม่สามารถเลี่ยงได้ ให้สวมกางเกงขายาว รองเท้าบูท และหลังแช่น้ำให้ล้างเท้าและอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด สวมรองเท้าบูทถุงมือยาง เพื่อป้องกันการสัมผัสถูกน้ำโดยตรง รักษาความสะอาดบริเวณบ้านเรือน อย่าให้มีขยะและเศษอาหารตกค้าง อันเป็นแหล่งอาศัยของหนู กำจัดหนูตามที่อยู่อาศัย และบริเวณที่ทำการเพาะปลูก ในผู้ที่ต้องคอยดูแลผู้ป่วย ควรระมัดระวังสัมผัสถูกเลือด ปัสสาวะ เสื้อผ้าที่ปนเปื้อนปัสสาวะต้องนำไปฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้ง รู้จักดูแลรักษา รู้จักป้องกัน จะทำให้เราห่างไกลจากโรคเลปโตสไปโรซิส
โอเคค่ะ หลังจากที่ดูมาแล้วเราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมว่าโรคฉี่หนูเป็นยังไงอาการมียังไงนะคะ ถ้านักเรียนเกิดมีอาการแบบนี้ก็ควรพบแพทย์โดยด่วนนะคะ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวไม่ควรไปเดินบริเวณที่ เปียกชื้นหรือพวกน้ำขังนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูเรื่องโรคอะไรคะโรคมือเท้าปากนั่นเองนะคะ เป็นยังไงนะคะโรคมือเท้าปาก เอามาดูกันค่ะสาเหตุนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเอนเทอโรไวรัส 71 นะคะ พบในเด็กทารกแล้วก็เด็กเล็กนะคะ แล้วก็ระบาดมากในช่วงฤดูฝนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการติดต่อของโรคนี้กันดีกว่าค่ะ เกิดได้จากหนึ่งคือสัมผัสโดยตรงนะคะ ก็คือสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย น้ำหนองจากตุ่มใสบริเวณพวกผิวหนังหรือว่าอุจจาระของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็สองเราก็จะติดต่อได้จากการสัมผัสทางอ้อมด้วยนะคะ อย่างเช่นพวก การกินอาหารหรือดื่มน้ำร่วมกัน ซึ่งมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของอาการกันดีกว่าค่ะ อาการก็จะคล้ายไข้หวัดนะคะ มีไข้ประมาณ 2-4 วันนะคะ ก็จะมีผื่นแดงนะคะ ผื่นนูนแดงอักเสบขึ้นที่ลิ้นพวกเหงือกและก็กระพุ้งแป้ง และก็กระพุ้งแก้มนะคะ ต่อมามีตุ่มแดงขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้า นิ้วมือ นิ้วเท้านะคะ ตุ่มแดงที่ขึ้นนั้นจะกลายเป็นตุ่มพองใสแล้วก็แตกออกเป็นแผ่นตื้นๆนะคะ แล้วก็จะหายภายใน 7-10 วันนะคะ หากเป็นกลุ่มที่มีอาการรุนแรง แล้วก็มีอาการชักแขนและขาอ่อนแรง หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตนะคะโอ้โหน่ากลัวอยู่นะคะโรคนี้เรามาดูการป้องกันกันดีกว่าค่ะ หนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการคลุกคลีนะคะกับหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ สองรับประทานอาหารที่สุกสะอาดไม่มีแมลงวันตอมนะคะสามนะคะรักษาสุขภาพอนามัยส่วนบุคคลและล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เมื่อต้องการเช็ดน้ำมูกน้ำลายหรือหยิบอาหารเข้าปากนะคะ เรามาดูการรักษากันนะคะ นักเรียนคะปัจจุบันนะคะยังไม่มี การรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้นะคะ จึงต้องรักษา ตามอาการเช่นให้ยาลดไข้ยาแก้ปวดให้น้ำเกลือในกรณีที่ป่วยอ่อนเพลียมากหรือมีอาการหนักมากจะต้องไปพบแพทย์นะคะเพื่อทำการรักษาที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องโรคที่ 4 ของเรานะคะโรคสุดท้ายนะคะครูยี่ก็มีนิทานสอนใจนะคะเรื่องเก่งเป็นโรคมือเท้าปากนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อาจารย์ครับ ฝากเก่งด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะคุณพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ พ่ออย่าทิ้งหนู
ณที่โรงเรียนแห่งเดิม
เรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
มามามาเล่นกัน
เด็กๆจ๊ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวหัวก็ชนกับโต๊ะหรอก เอิญมากินนมด้วยกันไหม เก่งทำไมไม่ล้างมือก่อนล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะมือเราสะอาดอยู่แล้ว
หลังจากนั้นเก่งมีอาการเจ็บปากเจ็บคอ ไอ และมีน้ำมูก
เจ็บคอจังเลย
จากนั้นเริ่มมีรอยแดงๆ ตุ่มเล็กๆ ที่มือเท้า
เราเป็นอะไรเนี่ย
หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นตุ่มใสๆ มีขอบแดงขนาดเล็กกระจายไปทั่วผิวหนัง
คุณครูครับ คุณครูครับ เก่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
คุณครูพาเก่งไปโรงพยาบาล
คุณหมอคะ เก่งเป็นโรคอะไรคะ
จากที่หมอตรวจร่างกายพบว่าน้องเก่งนะเป็นโรคมือเท้าปาก คงต้องให้นอนโรงพยาบาลเพื่อรอดูอาการหน่อย
เก่ง อย่าร้องเลยลูก เดี๋ยวก็หายแล้วนะจ๊ะ แม่ หนูกลัว คุณหมอคะ อาการเก่งเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนี้
อาการดีขึ้นครับโรคนี้ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เกิดได้จากเชื้อไวรัสเข้าสู่ปากโดยตรงนะติดต่อง่ายในช่วงแรกของสัปดาห์ของคนป่วย เดี๋ยวเชื้อไวรัสอาจจะมากับมือหรือของเล่นที่เปื้อนน้ำลายน้ำมูกน้ำจากตุ่มพองของแผลหรือว่าอุจจาระของผู้ป่วย หากไม่เป็นโรคแทรกซ้อนสามารถหายได้เองใน7วันนะครับ ให้แยกเด็กๆที่ป่วยออกไม่ให้ร่วมกิจกรรมกับเด็กอื่นๆ ผู้ที่ดูแลเด็กๆควรล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสตัวกับเด็กๆนะแล้วก็ควรที่จะดูแลรักษาความสะอาดบริเวณที่อยู่อาศัยและบริเวณบ้านเป็นประจำ บริเวณห้องน้ำก็สำคัญควรทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนเพื่อป้องกันแบคทีเรีย แล้วก็หมั่นทำความสะอาดของเล่นเพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ทำความสะอาดเสื้อผ้า ที่อาจปนเปื้อนเชื้อโรคทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทั่วไปน้องเก่งหายแล้วนะ เดี๋ยวหมอให้กลับบ้านพร้อมให้รับประทานยาให้หมดด้วยนะ
คุณหมอคะ โรคนี้มีทางที่จะรักษาให้หายขาดได้ไหมคะ
หายครับ ถ้าปฏิบัติตามที่หมอบอกก็จะหาย
เย้ ในที่สุดเราก็ไม่เป็นโรคมือเท้าปากอีกต่อไปแล้ว เย้เย้เย้
เป็นยังไงคะหลังจากที่ดูแล้วนะคะ นักเรียนเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าว่าการรักษาแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ให้เป็นโรคนี้ทำยังไงนะคะ ถ้านักเรียนดูแล้วนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ นักเรียนเราจะต้องนำไปปฏิบัตินะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเป็นโรคนี้นะคะ เพราะว่าโรคนี้ยังไม่มีโรงพยาบาลรักษาได้นะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูเรื่องโรคที่ 4 กันนะคะ นั่นก็คือ วัณโรคนั่นเองนะคะ สาเหตุของวัณโรคนะคะ เกิดจากอะไรคะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง การติดต่อนะคะ รับเชื้อผ่านทางการไอหรือว่าการจามนะคะทำให้เชื้อเนี่ยแพร่กระจายในอากาศนะคะเด็กๆ อาการของโรคนี้นะคะ วัณโรคปอดเนี่ยพบได้หลังจากติดเชื้อแล้ว 1-6 เดือนนะคะ เด็กๆตรวจพบช้ามากเลยนะโดยเริ่มต้นจากการเป็นจุดที่ปอดนะคะ แล้วก็เบื่ออาหารน้ำหนักเนี่ยตัวลดลง ไอเรื้อรัง แล้วก็มีเลือดออกขนาดไอ บางคนมีอาการคล้ายไอโกรนนะคะ เจ็บหน้าอกเหนื่อยหอบนะคะ ถ้าเป็นมากจะมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดด้วยนะคะ นักเรียนเรามาดูวิธีป้องกันกันดีกว่าค่ะ วิธีการป้องกันนะคะก็คือฉีดวัคซีนนะคะ BCG นะคะ เป็นวัคซีนป้องกันวัณโรคนั่นเองนะคะ 2 ควรเอ็กซเรย์ทรวงอกอย่างน้อยปีละ1ครั้ง 3. หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มี อาการไอหรือจามนะคะ 4. หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคนะคะหากจะจำเป็นจะต้องคลุกคลีเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่อต้องคลุกคลีกับผู้ป่วยนะคะ ต่อไปเรามาดูการรักษากันนะคะ หากมีอาการไอเป็นเลือดมีไข้น้ำหนักลดเบื่ออาหาร รับประทานยาแล้วยังไม่หายนะคะ ไอติดต่อกันนานเกิน 2 สัปดาห์ มีเสมหะปนเลือด จะต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ แค่นักเรียนไอนิดนึง เป็นไข้นิดหน่อยก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ ไม่ควรซื้อยามาทานเองนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอนะคะ รู้เร็วรักษาหายไม่แพร่กระจายนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
วัณโรค รู้เร็ว รักษาหายไม่แพร่กระจาย คุณลุงไม่รู้ใช่ไหมครับว่าโรควัณโรคเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้
ฮะ คนป่วยเป็นวัณโรคอย่างลุงรักษาให้หายได้ด้วยเหรอ
<laughs> ได้สิครับคุณลุง โดยสาเหตุของโรคนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับ
ลุงอยากรู้จังว่าโรคนี้ติดต่อกันได้ยังไงอ่ะ
อ๋อก็ติดต่อด้วยการที่ผู้ป่วยวัณโรคไอจามแล้วไม่ปิดปากปิดจมูกทำให้คนที่อยู่ใกล้หายใจเอาเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายนะสิครับ วิธีสังเกตอาการของโรคนี้คือไอเรื้อรังเกิน2 สัปดาห์ไอมีเสมหะปนเลือดมีเหงื่อออกผิดปกติเวลากลางคืนแล้วก็มีไข้น้ำหนักลดครับ
อาการเหมือนที่ลุงเป็นเลยเนี่ย
ครับใครที่มีอาการดังกล่าวขอให้รีบมาหาหมอทันทีเลยนะครับเพื่อทำการรักษาด้วยการทานยาตามที่หมอสั่งอย่างต่อเนื่องใช้เวลารักษา 6-8 เดือนก็รักษาหายได้ครับ สำหรับคุณลุงและผู้ป่วยที่เป็นโรควัณโรคหมออยากให้กินยาทุกวันตามที่หมอสั่งนะครับห้ามหยุดยาเองและมาพบหมอตามนัดทุกครั้งที่สำคัญนะครับควรสวมผ้าปิดปากและจมูกด้วยครับ
เออ แล้วเรามีแนวทางป้องกันโรคนี้ยังไงบ้างล่ะหมอ
ง่ายๆเลยครับคือควรตรวจปอดอย่างน้อยปีละครั้งหากมีอาการน่าสงสัยก็ให้รีบไปพบแพทย์หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับผู้ป่วยวัณโรคและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงครับออกกำลังกายและทานอาหารให้ครบ5 หมู่เท่านี้เองละครับลุง
ง่ายแค่นี้เองลุงก็ทำได้ งั้นรักษาลุงให้หายด้วยนะหมอ
ได้เลยครับคุณลุงอย่าลืมนะครับวัณโรคถ้ารู้เร็วก็รักษาให้หายได้มาช่วยกันป้องกันให้คนไทยไม่เป็นวัณโรคกันนะครับ
โอเคค่ะนักเรียนหลังจากที่ดูวันนี้ก็ได้ความรู้ไปค่อนข้างเยอะนะคะทั้งครูอธิบายแล้วก็มีคลิปวิดีโอประกอบค่อนข้างเยอะนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ